ตัดแต่นั้นนะยางมาให้ตัดเสีย ของกูร้อยแล้วของผวนของอาเจ้าเว้นเจ้ากูไม่ที่มาเจ้ากูเล่าไม่เว้นเลย
เว้นเนี่ยมั่งไอ้ตายอย่างไหน
ยางดาวแล้ว
เหนื่อยตายโอ้งแล้วกู ยิงโต๊กยิงกูดกูไป
อ๋อยัง มึงออกไอ้หมาก็เลยกูไม่ต้องกูทุกวัน กันมึงไม่ออกกูกูจะแบบนี้แหละ
กูเอาได้ว่าออกอ่ะ มึงเคยได้ปุ๋ยมึงไหมอ่ะ ไม่เคยดูแลแต่กูดกูได้ว่าออกอ่ะ
แรงหมาก กูก่อนได้แล้ว
ก่อนหลอกแล่กูตีหน้าฟากอ่ะ
ดื้อนะมึงนะ
ไม่ดื้อเปลือตอนเล็กๆกูตาเกี้ยวอ่ะ
อ๋อยางต่อตา หยุดจะมั่งเนี่ยตัดนักเรงไม่ตัดยางเพื่อกูกว่าป้าลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนกาเติมตีละเต่าได้มึงรู้ไหม
แล้วลูกมึง ลูกกูมึงเคยสนใจมึงไหมอ่ะ ลูกปืนก็ไปโรงเรียนลูกกูแต่กลิ้งอยู่ใต้ก้นไก่เคยพันแหละ ลูกเพื่อนก็เรียนจบปริญญาตรีลูกกูอย่างดีก็เป็นลูกวื้ออย่างแหละ
ร้อยอย่างนั้นคง แรงหมาก หยุดจะต้องอย่าตัดเล่นดูมันมาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่น
พ่นนั่นแหละดูเตี๋ยวกันแต่รู้ลูกเคยพากูไปเที่ยวได้บ้าง มึงเคยพากูไปเที่ยวบ้างไหม ว่าป้ากูจะได้ไปสักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยป้า โอ้ตังกูไปพ่นรถไม่กันเป็นป้ามาตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว
แกพูดแล้วยางแรง ติบคุยจ้องแม่ที่จ้อง ไม่ติบคุย
กินแต่กูมี
ไอ้ร้อย
ปลาร้า
ไป เดชาสักทิศในอาจใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีอาจใหญ่สักคนให้ได้ลูกจีนแล้ว ไม่ต้องตัดยางสักทีดูลูกหลานว่าพ่อไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปแต่แล้วเราไม่ติอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยๆอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูก่อนให้ชาติต่อไป อีตายโหงกูแล้วด้วยเปรตนู้นดอก จอยอะแก นี่คนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปันนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวก็นำตัวมันตีอันเป็นหยาดหมด ก็ แควนในตอง ไปเล่เดี๋ยว ช่วยสวัสดิ์เล่แต่ใคร โอ้ อีเจ้านี่ถ้าเป็นจ่าเย็นไม่น่ากินเลย จอยไม่มีนม แล้วเลี้ยงเด็ดขาดดำปืดปะนี่กูว่า ปลูยังเออน้อง ไป การุณีไตนี่ มาก็ปลู สวัสดีครับคนสวย
นะอันนี้นะอันนี้นะนะ มาบ้ามาแล้ว
น้องเจมครับ
มาใจมา
น้องเจ้า
นะอันนี้อ่ะ
ครับทำไรกับอยู่บ้านเนี่ย
ไอ้นั่นนี่
ไอ้ไรวะ
ไอ้นั่นนี่
ขายลอตเตอรี่ครับ
ดอกมาลีนี่
ห้องพวงมาลัย
อันนี้ไอ้นั่นอะไร
อ๋อ กลางคืนทำไรอ่ะ
ไอ้นั่นร้อน
กินน้ำร้อน
เป็น